สรุปจากราชกิจจาเปิดประเทศแบบไม่มีลูกค้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ตกลงว่ายังไง ปกติก็ไม่ใช่สิ่งที่รอคอยสักเท่าไหร่เพราะว่าจะรอคอยจากสถานทูตซะมากกว่า แต่ว่ามีบางคนน่ะที่เคยมีข่าวที่ว่าไม่ให้คนไทยมาพักกับชาวต่างชาติคือเขาบอกเขาไม่ได้บอกนะว่าห้ามแต่ว่าทุกอย่างต้องรอว่าราชกิจจาเขาพูดหรือเปล่าแล้วก็วันก่อนสถานทูตก็ประกาศมาแล้วว่าเงื่อนไขคนไทยที่อยู่ต่างประเทศที่จะเข้าไทยนั้นก็จะต้องมีประกันเหมือนต่างชาติแต่มีคนบอกว่าให้ซื้อแค่30ก็พอเพราะว่าหลายๆคนก็อยู่กันยาวใช่ไหมครับจะมาซื้อกันสมมุติอยู่6เดือนหรืออยู่ปีนึงหรืออยู่แบบไม่กลับไปแล้วหรืออะไรเงี้ยแล้วจะมาให้ซื้อประกันสักเท่าไหร่กันนะก็เลยว่าออฟก็ส่วนตัวก็คิดว่าเป็นแบบซื้อแค่30วันก็น่าจะพอแล้วก็ต้องตรวจโควิดตอนก่อนขึ้นเครื่องเหมือนกับต่างชาติด้วยจากเดิมที่ไม่ต้องถ้าเกิดยอมมากักตัวที่กรุงเทพแบบ AQ อันนี้ถ้าจะภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็ต้องตรวจโควิดด้วยสำหรับคนไทยที่อยู่ต่างประเทศรวมทั้งคนไทยที่ไปเที่ยวระยะสั้นแล้วจะกลับมาด้วยนะ จากเดิมที่ไม่ต้องแท้ๆคือต้องเข้าใจว่ามันจะเหมือนแยกชนชั้นกันแล้วนะครับชนชั้นยอมกักตัวที่กรุงเทพหรือพัทยาแบบเราเรียกว่า AQ เนี่ยก็จะ เชิงว่าไม่ต้องตรวจโควิดไม่ต้องซื้อประกันส่วนเรื่องที่ว่าเขาจะออกค่าตรวจให้ระหว่างที่กักตัวหรือเปล่าสำหรับ AQ เนี่ยยังไม่ชัดเจน แต่ถ้าชนชั้นที่ไปภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไม่ว่าไทยหรือต่างชาติก็ตามที่ไปภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็จะต้องประกันแล้วก็ตรวจโควิดตอนก่อนขึ้นเครื่องด้วย คือแบ่งแยกชนชั้นกันอย่างชัดเจน แต่ต้องบอกนิดนึงว่าสำหรับต่างชาติเนี่ยไม่มีทางเลือกอยู่แล้วไม่ว่าจะเกตแซนด์บ็อกซ์หรือว่าจะ AQ ก็ต้องซื้อประกันแล้วก็ตรวจโควิดก่อนขึ้นเครื่องอยู่แล้วนะครับมีแค่ว่าคนไทยที่จะแยกว่าจะยอมกักหรือไม่ยอมถ้าไม่ยอมก็ต้องประกันและตรวจโควิดถ้ายอมก็ไม่ต้อง แต่วงเล็บยกเว้นสายการบินเขาให้ตรวจก็ต้องตรวจนะสำหรับคนที่กักที่ AQ มาดูรายละเอียดของราชกิจจานะครับเราเริ่มเนื้อหาเลยดีกว่านะเพราะไอ้เกริ่นๆข้างบนนี้ไม่ได้พูดถึงนะครับลงวันที่29มิถุนายนเพิ่งประกาศมาวันที่พูดข่าวนี้เลยมาตรการก่อนเข้า คือหลายๆอย่างเราคงจะเคยได้ยินไปแล้วแต่ว่าอันนี้คือว่าเขาจะมีอะไรแอบแซะเข้ามาอีกไหมแล้วอยากรู้ว่าถึงขั้นประกาศในราชกิจจาแล้วเนี่ย คุณจะเปลี่ยนได้อีกไหมถ้าเปลี่ยนคือประมาณว่าไปแอบ copy paste ข้อความเพิ่มแล้วก็เอามาประกาศใหม่อะไรอย่างเงี้ย เขาจะเปลี่ยนได้อีกไหมก็คือก่อนมานะก่อนมาหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงไม่น้อยกว่า14วันก่อนมา อันนี้เป็นเรื่องปกติก็ต้องการให้ปลอดเชื้อก่อนมา มาจากประเทศที่ศูนย์ข้าวต้มหรืออื่นๆอีกมากมายแล้วกันหน่วยงานอื่นๆได้กำหนดไว้ให้เข้ามาได้และได้มีการลงทะเบียนผ่านระบบหรือเว็บไซต์ที่ทางราชการกำหนดก็คงหมายถึงที่ขอ COE ผ่านเว็บไซต์ COE Thailand ซึ่งผู้เดินทางจะต้องอยู่ในประเทศดังกล่าวไม่น้อยกว่า 21 วันก่อนเดินทาง ยกเว้นผู้ที่พำนักอยู่ในราชอาณาจักรซึ่งได้เดินทางออกจากราชอาณาจักรและได้เดินทางไปยังพื้นที่ที่ได้รับอนุมัติข้างต้นโดยให้มีเอกสารที่เข้ามาในราชอาณาจักรดังนี้เว้นยังไงวะก็ขนาดราชกิจจาก็ยังคลุมเครือพูดอย่างนี้เหมือนกับว่าถ้าคุณอยู่ประเทศนั้นเกิน21วันก็ครอบคลุมกฎนี้แต่ถ้าคุณอยู่ไม่ถึงโดยเฉพาะคุณไปจากประเทศไทยแล้วก็กลับมาภายใน21วันหรือเปล่าก็จะไม่ครอบคลุมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจก็คือเอาเป็นว่ามันเป็น question mark ว่าเอ้าสมมุติคนไปเที่ยวระยะสั้นไม่ถึง21วัน แล้วกลับมาตกลงต้องยังไงต้องเข้ากฎนี้ไหมแต่อันนี้ย้ำอีกทีนึงนะครับสำหรับภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์เท่านั้นนะไม่เกี่ยวกับกักตัวดั้งเดิมของเรานะ ก็คือคนจะเข้าภูเก็ต แซนด์บ็อกซ์ต้องมี COE Certificate of Entry ก็คือใบอนุญาตเข้าประเทศแล้วก็ใบรับรองแพทย์ว่าไม่มีเชื้อโควิด -19 ด้วยวิธี RT-PCR 72 ชั่วโมงก่อนเดินทาง กรมธรรม์ประกันภัยอันเนี้ยที่เขาบอกว่าเขาใช้คำว่าผู้เดินทางก็หมายความว่าทุกคนไง ทั้งไทยและต่างชาติด้วยทุกคนน่ะเขาไม่ได้บอกชาวต่างชาติสักหน่อยทุกคนเลยที่จะเข้าในไทย ก็ต้องครอบคลุมกฎนี้ก็คือต้องมีประกัน ก็ออฟเคยมีคลิปนี้อยู่นะครับประกันสุขภาพสำหรับชาวต่างชาติเพื่อเข้าไทยวงเงิน 100,000 US ดอลลาร์เดี๋ยวลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอซึ่งตอนนี้จะกลายเป็นว่าไม่ใช่ประกันชาวต่างชาติแล้วนะประกันสำหรับทุกคนที่อยู่ต่างประเทศและจะเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ของเราฉะนั้นสำหรับทุกคนที่จะเข้าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ที่มาจากต่างประเทศไม่ใช่เฉพาะชาวต่างชาติอีกต่อไป แล้วก็ตรงนี้แหละที่เปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงมากซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนติดหล่มไม่สามารถเข้าได้ทันเวลาก็คือค่าที่พัก และเหมารวมค่าตรวจโควิดแบบ RT-PCR ด้วยเนี่ยหลักฐานการชำระค่าที่พักและตรวจเชื้อ โดยวิธี RT-PCR ซึ่งมีหลายที่บอกเลยว่าค่าตรวจประมาณ 2,500 ถึง 4,000 ต่อครั้งไม่ใช่ต่อ 3 ครั้งต้องตรวจตั้ง 3 ครั้ง แล้วก็จองที่พักก็คือจะต้องเวลาไม่น้อยกว่า14วันไม่ใช่14วัน14คืน15วัน14คืน ในโรงแรมหรือสถานที่พักซึ่งได้ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คือหมายถึงโรงแรมที่ได้รับสัญลักษณ์ชาพลัสนั่นเอง สำหรับกรณีคนที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วน้อยกว่า14วัน ให้มีบัตรโดยสารของสายการบินระบุห้วงระยะเวลาในการเดินอ๋อหมายถึงว่าใครที่เข้ามาแล้วอยู่ไม่ถึง14อ่ะก็ต้องกลับออกไปคือไม่สามารถไปต่อจังหวัดอื่นได้ คือเอาเป็นว่าใบจองโรงแรมที่เป็นชาพลัสเฉยๆก็ไม่ได้จะต้องเป็นใบที่ระบุว่าเราได้ทั้งจ่ายค่าที่พักเนี่ยเขาใช้คำว่าหลักฐานการชำระค่าที่พัก หมายความว่าใบจองเฉยๆแบบ Agoda Booking ที่มันยกเลิกได้อันนั้นนะไม่ได้ต้องเป็นหลักฐานที่จ่ายแล้วเท่านั้นและจะต้องจ่ายค่าตรวจโควิดมาล่วงหน้าด้วย ทั้งค่าที่พักและค่าตรวจโควิดมาล่วงหน้าด้วย คือมันจะไม่เป็นปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่าคุณทำเหมือนกับช่วงแรกที่คุณเคยทำตั้งแต่เขามีให้กักตัวเนี่ยเขาก็มีเว็บสบคใช่ไหมครับซึ่ง HSS COVID อันนั้นอะถึงแม้ว่าจะดูไม่รู้เรื่องเนี่ยนะแต่ว่ามันก็จะมีเป็นโบชัวของโรงแรมที่เขาจะบอกราคามาเบ็ดเสร็จรวมทั้งช่องทางติดต่อซึ่งมันเป็นราคาเบ็ดเสร็จแล้วไงไม่ต้องยุ่งยากว่าตกลงอะไรบอกค่าที่พักมาแค่นี้แล้วค่าตรวจเท่าไหร่ต้องมาแอบแฝงทีหลังอีก แล้วก็หลักฐานที่เขาจะมายุ่งยากอีกอันหนึ่งก็คือเอกสารรับรองการได้รับวัคซีน Certificate of Vaccination ที่ว่าทางควบคุมโรคอะไรเนี่ยเขาจะมาช่วยยุ่งในการตรวจด้วยหรือเปล่า เป็นวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนกับอนามัยโลกหรือกระทรวงสาธารณสุขของประเทศเราแล้วก็ต้องฉีดเข็มสุดท้ายมาไม่น้อยกว่า14วันก่อนออกเดินทางมาไทย ทั้งนี้สำหรับผู้ที่อายุต่ำกว่า18ที่ไม่อยู่ในเกณฑ์การได้รับวัคซีนและเดินทางมากับผู้ปกครองให้มีใบรับรองแพทย์ที่ก็คือให้ตรวจโควิดก่อนมาด้วย ก็จริงๆเห็นต้องพูดเพราะว่าทุกคนต้องตรวจก่อนมาอยู่แล้วก็เป็นว่าเขาไม่ยกเว้นให้เด็กอายุต่ำกว่า18แล้วกันจบ ก็เขาบอกแค่ว่าสำหรับผู้อายุต่ำกว่า18ถ้ายกเว้นให้แต่เด็กเล็กที่เขาเคยพูดมาก่อนนะอายุต่ำกว่า6ขวบไม่ต้องตรวจหรืออะไรอย่างเงี้ยก็โอเคไงแล้วเขาก็จะบอกว่า12ถึง18ต้องตรวจหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ยังโอเคยกเว้นให้เด็กเล็กไอ้นี่คือไม่ยกเว้นให้ใครเลยเด็กเล็กก็คงจะต้องตรวจเพราะเขาบอกว่าสำหรับผู้ที่อายุต่ำกว่า18เรียกได้ว่าแอบแทรกความโหดมาทีหลัง แล้วคนที่จะมาที่พาลูกมาแล้วเขาดันไม่รู้ไอ้ตัวราชกิจเนี่ยมันยาวมหายาวแถมไม่มีภาษาอังกฤษเนี่ยแล้วเขาจะรู้ได้ยังไง ให้คัดกรอง อาการทางเดินหายใจและวัดไข้ณช่องทางเข้าออกระหว่างประเทศของประเทศต้นทางก่อนออกเดินทาง อันนี้ไปบอกสนามบินไป มาประกาศทำไม แค่พูดอย่างนี้แล้วถ้าสนามบินต้นทางเขาไม่ได้ทำแล้วจะว่าไง อันนั้นคือก่อนมานะครับเยอะแล้ว พอหลังจากมาถึงก็ ข้ามอันนี้เลยแล้วกัน ให้มาด้วยสายการบินที่มีเที่ยวบินบินตรง มายังไอ้พวกจังหวัดที่คือเขาไม่พูดชื่อหรอกเพราะเขาจะเผื่อไว้ว่าจะมีจังหวัดอื่นด้วยไงก็คือเราภูเก็ตใช่ไหมก็ต้องเป็นเที่ยวบินที่มีการบินตรงเข้าภูเก็ตเท่านั้นก็คือจองเป็นตั๋วใบเดียวนะครับจะมาใช้ตั๋วเก่าที่ลงกรุงเทพแล้วมาซื้อตั๋วจากกรุงเทพไปภูเก็ตต่อทีหลังไม่ได้ต้องเป็นตั๋วใบเดียวถ้าเป็นตั๋วมาลงกรุงเทพนะหมายถึงว่าต้นทางประเทศที่เราออกไปทางกรุงเทพคุณต้องกักตัวที่ AQ อย่างเดียวฉะนั้นต้องเป็นตั๋วใบเดียวเลยว่าจองต้นทางประเทศที่เราอยู่ปลายทางคือภูเก็ตอย่างเดียวจะไปต่อที่ไหนก็ช่างแต่ต้องเป็นตั๋วใบเดียว คือจะต่อกรุงเทพต่อโดฮาต่อดูไบก็ได้แต่ว่าต้องเป็นตั๋วใบเดียวห้ามเป็นตั๋วแยกไอเนี่ยที่แอบแซะเข้ามาอีกแล้ว ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีนะกรณีเดินทางเข้าราชอาณาจักรโดยสายการบินที่ไม่บินตรงคือเอาบินตรงแท้ๆมันแทบจะไม่มี อย่างถ้าเป็นเอมิเรตก็ต้องไปต่อดูไบ เป็นกาตาร์ก็ต้องไปต่อโดฮาไอ้ที่บินตรงแท้ๆเลยเนี่ยมีแต่การบินไทยอย่างเดียวซึ่งมีเที่ยวบินน้อยมาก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  อีกอันนึงอาจจะเป็นสิงคโปร์แอร์ไลน์เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันแต่ถ้าเป็นสิงคโปร์แอร์ไลน์ที่มาจากยุโรปอันนั้นก็ต้องต่อที่สิงคโปร์อยู่ดีก็ถือว่าต่อสรุปว่าสุดท้ายเหลือแต่การบินไทย ถ้าเข้ามาโดยที่ไม่ใช่เที่ยวบินตรงและต้องเดินทางทางอากาศไปยังท่าอากาศยานที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของภูเก็ตแล้วกัน ให้ที่บอกว่าคัดกรองทางเดินหายใจและวัดไข้และให้ยื่นเอกสารต่อพนักงานเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อรวมถึงดำเนินการพิธีตรวจคนเข้าเมืองณช่องทางเข้าออกระหว่างประเทศจุดแรก ที่มีการเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรโอ้ยอ่านแล้วงง คือเอาเข้าจริงเขาก็คงต้องตามกฎของสนามบินเขาอยู่ดีเขาพูดเหมือนกับว่าจะต้องมีเจ้าหน้าที่หรือเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อของสนามบินนั้นซึ่งไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของในประเทศ มาคอยตรวจเอกสารตรงนี้ให้ก่อนเข้ามาอีกหรืออะไรเงี้ยคือไปบอกสนามบินอย่างที่บอกอะไปบอกสนามบินประเทศนู้นมากำหนดในนี้ให้มันยุ่งยากทำไม คือเรียกได้ว่าประเทศนี้เนี่ยชอบวางกฎไว้เยอะๆเพื่อความปลอดภัยของตัวเองก่อนหน้านี้ก็คือราชการวางกฎไว้เยอะแยะเพื่อความปลอดภัยของตัวราชการตอนนี้สถานการณ์โควิดแทนที่จะทำให้มันง่ายเพื่อดึงดูดมากับทำให้มันยากเพื่อความปลอดภัยตัวเองแต่ปากบอกว่าอยากได้นักท่องเที่ยว อันนี้เรายังอยู่ช่วงที่เดินทางเข้ามาแล้วนะครับ ให้ใช้แอปพลิเคชันระบบติดตามที่ราชการกำหนดโดยให้เปิดระบบติดตามไว้ตลอดเวลาเอาถ้าเกิดแบตหมดหรือลืมเปิดขึ้นมาล่ะเพื่อเฝ้าระวังหรือติดตามอาการระหว่างที่ผู้เดินทางพำนักอยู่ในภูเก็ตละกันให้เดินทางออกจากสนามบินไปยังโรงแรมหรือที่พักโดยยานพาหนะที่จัดเอาไว้คือโรงแรมจะต้องมารับเราไม่มารับฟรีแน่นอนฉะนั้นเขาจะต้องบวกไอ้นี่ไปในค่าโรงแรมโดยไม่มีการแวะหรือหยุดพักณสถานที่ใดๆทำตัวเหมือนกับเขาเป็นยังไม่ได้ฉีดวัคซีนอ่ะ คือถ้าไปให้ทำอย่างนี้กับคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยยังพอเข้าใจฉีดวัคซีนแล้วก็ยังต้องเหมือนโดนคุมตัวไปที่โรงแรม แล้วก็ต้องมีการตรวจเชื้อแบบ RT-PCR ณสถานที่ที่ราชการกำหนดโดยผู้เดินทางรับผิดชอบเองตามหลักเกณฑ์ดังนี้ มีการตรวจโควิด1ครั้งเมื่อมาถึงประเทศหมายถึงว่าน่าจะตรวจที่สนามบินด้วยวิธี RT-PCR ชัวร์แล้วนะครับ RT-PCR ทุกรอบก่อนหน้านี้ยังคลุมเครือว่าที่สนามบินจะตรวจเป็น Rapid ซึ่งราคาถูกหรือจะเป็น RT-PCR ซึ่งแพงปรากฏว่าเป็น RT-PCR แพง แล้วก็พอตรวจไปแล้ว ก็ขึ้นรถไปที่โรงแรมใช่ไหมห้ามออกนอกโรงแรมจนกว่าจะมีผลยืนยันว่าไม่มีเชื้อโควิด -19 ก่อนมาก็ให้ตรวจไปแล้วไม่ใช่หรือ แล้วก็ระหว่างที่เขาอ้างว่าไม่กักตัวเนี่ยนะก็จะต้องมีการตรวจแบบ RT-PCR เพิ่มเติมอีกก็คือให้ตรวจในวันที่ 6-7 แล้วก็ตรวจในวันที่ 12-13 ยังจะมีกรณีพำนักในราชอาณาจักรไม่เกิน 7 วันใครจะพำยุ่งยากขนาดนี้เพื่อมาอยู่ไม่เกิน 7 วันถามจริง ส่วนใหญ่เขาต้องอยู่เกินอยู่แล้วถ้าคนเขาจะยอมมานะก็เคยถามบางโรงแรมไปเขาก็บอกว่าไอ้ที่ตรวจระหว่างที่อยู่ที่โรงแรมนั้นก็คือจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจให้นะครับแน่นอนแพงขนาดนี้ไม่มาตรวจให้ก็บ้าแล้วอะนี่กรณีพบว่าผู้เดินทางมีการติดเชื้อโควิด -19 ให้โรงแรมหรือสถานที่พักส่งตัวไปยังโรงพยาบาลคู่สัญญา ตามแนวทางที่สาธารณสุขหรือราชการกำหนดโดยเร่งด่วน โดยผู้เดินทางเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดไม่ต้องบอกแสดงถึงความคับแคบของจิตใจ คือคุณบังคับให้เขาซื้อประกันอยู่แล้วอะถ้าจะพูดนะก็บอกว่าโดยเป็นไปตามประกันที่ชาวต่างชาติซื้อเป็นผู้รับผิดชอบ แล้วถามว่าเขาฉีดวัคซีนมาแล้วอะตรวจโควิดตั้งกี่รอบอะตรวจโควิดก่อนมาแล้วอะเขาปลอดภัยอยู่แล้วใช่ไหมแต่เขาจะมาติดกับภูเก็ตนั่นแหละเพราะว่าคนในประเทศน่ะไม่เห็นต้องมีพิธีกรรมเยอะเลยคนในประเทศที่อยู่ในไทยอยู่แล้วที่จะมาเที่ยวภูเก็ตน่ะ อย่างมากก็ฉีดวัคซีนซิโน2เข็มแอสตรา1เข็มหรือตรวจโควิดก่อนมาแถมยัง7วันด้วยนะ ฉะนั้นอาจจะมีเชื้อมันต้องมีเชื้อมากกว่าเขาอยู่แล้วอะถ้าจะมาติดคือเขาติดจากคนในประเทศที่มาเที่ยว ตอนนี้มันสลับข้างกันซะแล้วนะครับก่อนหน้านี้เรากลัวต่างชาติจะเอามาแพร่เชื้อตอนนี้เรากลัวคนในประเทศนี่แหละจะมาแพร่เชื้อในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ เอาเข้าไปให้มันมากกว่านี้อีกกรณีผู้เดินทางออกนอกโรงแรมเมื่อทราบผลตรวจการยืนยันว่าไม่มีเชื้อแล้วให้ผู้เดินทางรายงานตัวเมื่อกลับมา นักท่องเที่ยวนะไม่ใช่ พลทหาร ไม่กักตัวไงแต่ต้องรายงานตัวหลังจากที่ไปไหนก็แล้วแต่กลับมาต้องรายงานตัวไม่รู้รายงานยังไงต้องกรอกฟอร์มไหมวันนี้ฉันไปที่นั่นที่นู่นที่นี่ฉันไปเที่ยวนั่นนู่นนี่ต้องกรอกไหมโดยต้องรายงานไปยังโรงแรมหรือสถานที่พักตามคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรค โดยห้ามไปพักค้างคืนที่อื่นนอกจากโรงแรมที่กำหนดฉะนั้นคนที่ถามว่ามีบ้านอยู่ภูเก็ตอยู่แล้วอยู่บ้านตัวเองได้ไหมก็เขาห้ามอย่างนี้ไง ให้อยู่แต่ในโรงแรมเท่านั้นห้ามไปพักที่อื่นนอกจากโรงแรมที่กำหนด ถ้าอยู่ไม่ถึง14ก็จะต้องกลับบ้านไปนี่สรุปเลย คือถ้ามีคนถามว่ามาอยู่น้อยกว่า14วันได้ไหมก็ได้ไงแต่ว่าออกนอกภูเก็ตไม่ได้แล้วก็ถ้าอยู่ไม่น้อยกว่า14คืนคือเกิน14คืนก็ถึงจะออกได้อันนี้เมื่อกี้จบแล้วนะครับไอ้ที่ว่าขณะที่เข้ามาในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วก่อนตอนจะออกล่ะ กรณีที่เดินทางไปยังจังหวัดอื่นภายในประเทศให้แสดงหลักฐานการพำนักที่อยู่ในภูเก็ตว่าได้อยู่ครบ14คืนแล้วแล้วก็หลักฐานการตรวจโควิดตามข้อ 4.2 อันนี้คือข้อ 4.2 ก็คือน่าจะเป็นผลการตรวจทุกครั้งเลยอะตั้งแต่ครั้งแรกครั้งที่2แล้วก็สุดท้ายคือวันที่12ถึง13ก็ยังมีข้อสงสัยว่าแล้วถ้าไปทางจังหวัดอื่นก็ซาดิสเหมือนกันว่าต้องโชว์ผลตรวจโควิดเนี่ยถ้าเราตรวจตอนวันที่สมมุติ12ไปใช่ไหมครับ แล้วเราพ้น15วัน14คืนเราอาจจะติดใจภูเก็ตเที่ยวต่ออีกเพราะว่า14คืนนี้ต้องอยู่แต่ในภูเก็ตห้ามออกไปเกาะข้างๆเลยเราก็เลยจะซื้อทัวร์ไปเกาะข้างๆของภูเก็ตแล้วก็ไปเที่ยวเกาะข้างๆสักอีกสัก7วันแล้วค่อยออกไปแล้วตอนนั้นต้องตรวจโควิดใหม่ไหม แล้วก็หมายเหตุเรื่องของประกันควรสนับสนุนและส่งเสริมให้ใช้กรมธรรม์โดยบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศไทยภายใต้การรับรองของคณะกรรมการอะไรเกี่ยวกับประกันภัยโดยประกันนั้นต้องครอบคลุมการดูแลรักษาพยาบาลกรณีโควิด -19 ที่ไม่แสดงอาการด้วย อันนั้นคือเหตุผลว่าทำไมเขาจึงตั้งวงเงินมาซะแพง เพราะว่าประกันส่วนใหญ่ต้องครอบคลุมอยู่แล้วไม่ว่าจะวงเงินถูกแค่ไหนก็จะครอบคลุมเพราะว่าโควิด -19 ก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บชนิดหนึ่งซึ่งเขาต้องครอบคลุมอยู่แล้วเพราะเคยถามมาแต่ว่าวงเงินสูงขนาดนั้นก็คือเขาก็จะตั้งแง่ว่าให้เฉพาะประกันในไทยที่จะขายไงโดยเฉพาะไอ้บริษัทนั่นแหละที่อยู่ในคลิปที่ออฟพูดถึงไปนั่นแหละเขาก็คงจะได้ไปเยอะ และอย่างพ่วงเรื่องการนับเวลามาเหมือนเดิมนะครับเหมือนครั้งที่แล้วตอนที่ได้ลดวันกักตัวเหลือ7วัน10วันแล้วก่อนที่จะหลังจากนั้นคือผ่านไปแค่1เดือนก็จะเด้งกลับมาเป็นกักตัว14เหมือนเดิมเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องเวลาเหมือนกันแต่ในทางปฏิบัติแล้วโรงแรมเขาไม่สนใจเขาก็คิดแพ็กเกจมาพอเราถามว่าอ้าวแล้วถ้าเราถึงก่อนอันเนี้ย ก็ราคานั้น <laughs> จะกักกี่วันก็ราคานั้นแหละเขาคิดมาราคาเดียวเอาเป็นว่าดูเล่นๆละกันก็คือถ้าเรามาถึงคือลงเครื่องบินที่ภูเก็ต 0.01 น.จนถึง 18.00 น.ให้นับเป็นวันแรกที่เข้ามาในราชอาณาจักรฉะนั้นเราควรจะได้กักแค่เท่าไหร่14วัน13คืนหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเกิดอ๋อไม่ใช่กักพูดผิดอยู่แต่ในภูเก็ต แล้วก็ตั้งแต่ 18.01 น.ถึง 0.00 น.ถ้าเราลงเครื่องในเวลานั้นให้วันนั้นไม่นับวันนั้นถือเป็น day 0ให้นับวันถัดไปเป็นวันที่1ก็เราก็จะต้อง15วัน14คืนอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าอันนี้น่าจะตัดแปะมากกว่าเพราะว่าคือยังไงเขาก็กำหนดไว้แล้วอะต้องอยู่ไม่น้อยกว่า14คืนอะฉะนั้นต่อให้อันนี้คือนับเป็น day 1ยังไง14คืนเนี่ยยืนพื้นแน่ๆตกลงจะได้กี่เท่าไหร่ไม่รู้ก็ถ้าเป็นว่าใครลงเครื่องเร็วก็ต้องลองถามกับโรงแรม ก็อ่านมาตั้งเยอะตั้งแยะไม่เห็นมีพูดถึงเลยนะครับอย่างที่ท่านประธานอะไรเอกชนภูเก็ตนั่นแหละ ที่จะว่ายน้ำกับพระมหาชนกมาตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นแหละที่ออฟเชื่อว่าถ้าเป็นคนอื่นทำแทนจะทำได้ดีกว่านี้ที่เขาเคยหลุดปากเอาไว้ที่มีคนถามเรื่องว่าคนไทยจะมาพักกับชาวต่างชาติได้ไหมเขาบอกว่าเราดูราชกิจจาประกาศนี่ไงไม่เห็นพูดอะไรเลยแล้วตกลงยังไงอ่ะคุณ แล้วเขาก็มีไปแก้ตัวอะไรใน Clubhouse อีกว่าคนเข้าใจผมผิดนู่นนั่นนี่คุณเป็น head ของเอกชนภูเก็ตที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวคุณควรจะเป็นคน fight เรื่องนี้เพราะว่าคนเข้ามากลุ่มแรกๆคือคนกลุ่มนี้กลุ่มที่จะมาหาครอบครัวหาคนรักของเขาแต่ว่าดันไปพูดจาเหมือนคนไม่เข้าใจแล้วอ้างว่ารอราชกิจจาประกาศแล้วเนี่ยไม่เห็นพูดถึงเลยแล้วตกลงว่าไงใครช่วยไปถามเขาหน่อยแล้วกันนะครับเห็นว่าที่เขาเผลอหลุดปากมาเพราะว่ามีคนมาถามใน Clubhouse ก็ไปถามอีกแล้วกันนะครับ <laughs> ครับก็ตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ